สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเริ่มเรียนในบทเรียนแรกเลยนะครับ บทเรียนแรกของเราก็จะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการเริ่มต้นในการทำการตลาดออนไลน์ ซึ่งผมจะมีโน้ตเอาไว้ให้อยู่แล้วในกลุ่มนะครับ ซึ่งจะมีโน้ตอยู่ไว้ในกลุ่มอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดูในโน้ต ซึ่งอาจจะอยู่ในโน้ตล่างสุดนะครับ ซึ่งในแต่ละข้อที่โน้ตเอาไว้ในบทเรียนแต่ละบท มันจะเป็นการเรียนทีละ step ครับพอคุณทำแต่ละ step ที่ 1 2 3 ผ่านขึ้นไปเรื่อยๆ คุณก็จะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆ ในการเรียนของเราเนี่ยจะเน้นเรื่องการทำแบบภาคปฏิบัติเป็นหลักนะครับ ส่วนเหตุผลในการเรียนในกลุ่มไลน์ก็คือข้อดีคือเราจะได้เรียนในกลุ่มรวมที่เป็นกลุ่มใหญ่ นะครับ ซึ่งเวลาเราเรียนรู้เราทำได้แล้ว เราสามารถที่จะโน้ตนะครับโน้ตบทเรียนที่เราทำผ่านแล้วเนี่ยไว้ในไลน์ส่วนตัวระหว่างคุณกับผมเอาไว้ได้ คราวหน้าคราวหลังที่คุณแบบเลิกเรียนไปแล้ว หรือคุณจะกลับมาทบทวน คุณก็แค่เข้ามาดูในโน้ตส่วนตัวที่เราคุยกัน และเมื่อคุณจำไม่ได้ติดขัดอะไรในไลน์ส่วนตัวที่คุณโน้ตไว้เนี่ย คุณสามารถที่จะยิงคำถามพิมพ์คำถามมาหาผมได้ ซึ่งผมก็จะสามารถ ตามตอบคุณได้ตลอดเวลาเหมือนกันนั่นคือวิธีการเรียนแบบนี้เราจะทำให้ ตรวจสอบกันได้ว่าคุณติดขัดในจุดไหน สิ่งไหนที่คุณทำไม่ได้นะครับ จะเป็นวิธีการเรียนที่เราสามารถ follow up กันได้ตลอดเวลานะครับ ส่วนในเรื่องรูปแบบของการเรียนตามบทเรียนต่างๆ ผมขอให้ทุกคนตั้งใจทำให้ได้ในทุกๆ ข้อด้วยตัวของคุณเอง เพราะนั่นจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณเนี่ยพัฒนาตัวเองได้จริงๆนะครับ ดังนั้นคือบทเรียนที่ 1 ของเราก็คือเรื่องของการเตรียมตัวนะครับ เรื่องของการบ้านในการเตรียมตัวนั่นก็ขอให้ทุกคนลงมือทำเลยนะครับ ส่วนในคลิปต่อๆไป ผมก็จะมาแนะนำบทเรียนต่อๆไปเพิ่มเติม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ